ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ โพสต์รอบ2เดือน ดาราเม้นรัวๆ เปิดโพสต์ล่าสุดพระเอกช่อง7ในรอบ2เดือน หลังป่วยหนักนอนแอดมิท หายหน้าหายตาจากสื่อไปพักใหญ่สำหรับพระเอกวิกหมอชิตอ๋อมอัครพันธ์ทำให้ต้องมีการเปลี่ยนตัวนักแสดงละคร เรื่องรอยรักรอยบาปของดาราวิดีโอมาเป็นฟุกเกิกพลมัสยวานิชนั่นเอง ล่าสุดอ๋อมอัครพันธ์ได้เคลื่อนไหวผ่านทางอินสตาแกรมครั้งแรก หลังหายไปนานกว่า2เดือนเต็ม โดยเจ้าตัวได้โพสต์ภาพทักทายแฟนๆ ต้อนรับวันคริสต์มาสระบุแคปชั่นสั้นๆว่า Merry Christmas หลังจากโพสต์ถูกแชร์ออกไป ก็มีเพื่อนๆดาราคนบันเทิง เข้ามาคอมเมนต์ ส่งกำลังใจและอวยพรให้พระเอกหนุ่มอย่างมากมาย ขอบคุณข้อมูลข่าวจากที่นี่ .com ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ